<laughs> เขินเลย ข้างหลังคุณครูนะคะ จะเป็นเกมวันนี้จะพาไปเล่นเกมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ จะพาไปเล่นเกม หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วกับหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะคะ เกมนี้เกมชื่อว่า Joinmyquiz นะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม เดี๋ยวคุณครูจะไปสอนวิธีการเล่นเกมก่อนนะคะ เดี๋ยว share screen ก่อนนะคะ นึบ อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเล่นเกมนี้นะคะ Joinmyquiz นะคะ นักเรียนจะไม่เห็นหน้าต่างนี้ เพราะว่าหน้าต่างนี้จะเป็นของคุณครู คุณครูจะเป็น คนกำหนดในการเล่นเกมนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นได้ เดี๋ยวคุณครูจะปิดห้องประชุมก่อน แล้วนักเรียนก็ไปคลิกลิงก์ในไลน์นะคะ แต่ตอนนี้ยังคุณครูสอนวิธีเล่นก่อนนะคะ ใครมาขีดหน้าจอของคุณครูแล้วเนี่ย
เกมเขาวงกตเหรอครับ
ไม่ใช่เกมเขาวงกตลูก เป็นเกมตอบคำถามนะคะ
ครูครับ
เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นี้ไว้ในไลน์
แล้วทำไมครูไม่ลงมาแล้วครับ
คุณครูจะส่งลิงก์นี้ไว้ในไลน์นะคะ นักเรียนต้องไปคลิกที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินนี้นะคะ ตัวหนังสือสีน้ำเงิน แล้วนักเรียนก็จะเข้าไปหน้าต่างต่อไปนี้นะคะ quiz จะเป็นแบบนี้ รอสักครู่ นักเรียนไม่ต้องทำอะไรลูก รอสักครู่ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะคะ ช่องนี้นักเรียนต้องกรอกอะไรลูก Enter your name กรอกอะไรเอ่ย
ชื่อตัวเอง
กรอกชื่อนะคะ เก่งมาก
เราเคยเล่นไปแล้วเราเคยเล่นไปแล้วสีเขียว
คุณครูจะกำหนดให้
สองครับ
ถูกต้องลูก
ไม่เล่น Free Fire ครับ
นักเรียนกรอกนะคะชื่อเล่นชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วยห้องนะคะ
ได้เราเคยเล่นไปแล้ว สวยสุดแล้วไม่ดีเลยครับ 2/10
2/1 2/2
ตอนแรกมันได้อยู่ตรงนี้มันไม่ได้
2/10 เลยเหรอครู
2/3 ถึง 2/6 ลูก
ชื่อเล่นชื่อจริงค่ะคร
อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะคะคุณครูสมมุติ
ู ปิดไมค์กันหน่อยไม่ได้ยินเสียงครูเลยเนี่ย
ปิดไมค์กันก่อน อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะคะนักเรียนใส่ชื่อเล่นของตัวเองแล้วตามด้วยห้องนะคะ
ต้อง ปิดไมค์ดิ
ตามด้วยห้อง นักเรียนไม่ต้องพิมพ์ชื่อจริงมาลูกเดี๋ยวจะช้านะคะ พิมพ์แค่ชื่อเล่นแล้วก็ ห้องป2/1ป2/2ก็พอ เสร็จแล้วกดปุ่มสีเขียวที่มีคำว่า start อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมารอคุณครูอยู่ที่หน้านี้ลูก รอคุณครูอยู่ที่หน้านี้นะคะ แล้วคุณครูจะเป็นคนกดเล่นเกม พอคุณครูกดเล่นเกมแล้ว หน้าจอของนักเรียนก็จะ
เออ
นับ 5 4 3 2 1 นะคะ ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ก็จะได้เล่นเกมพร้อมกัน
ก็บอกนี่อ่านดิ
นักเรียนรอคุณครูสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ
ครูประมาณ5 ถึง
จนกว่าตัวเลข
10 นาที
5 4 3 2 1 จะขึ้นนะคะ
จนกว่าหน้าจอจะนับถอยหลัง5 4 3 2 1 โอเค
ถ้ามันไม่มีอะไรที่หน้าจอนักเรียนไม่ต้องตกใจลูก
ครูบอก
เพราะว่าทุกคนจะต้องเข้ามาจนครบก่อนแล้วคุณครูถึงจะเปิดให้เล่นเกม เข้าใจไหมคะ
ให้ลูกเดียวครูตะกี้หนูเห็น
เข้าใจครับ
ค่ะโอเค
ใครอยู่ข้างหลังครูตะกี้เป็นหน้าใครก็ไม่รู้ผม
นะคะ เกมที่คุณครูจะให้เล่นในวันนี้นะคะ
เป็น ใครก็ไม่รู้อะ เข้าใจครับ
ใคร
เกมที่คุณครูจะให้เล่นในวันนี้ก็คือนามสกุลไฟล์ของใครเอ่ย
นี่คืออะไร
ครั้งที่แล้วนะคะคุณครูสอนไปแล้วว่านามสกุลไฟล์อะไรเป็นงานประเภทอะไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเกมลูกหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นนามสกุลไฟล์ของอะไร
ดูดูมันจะ
หม้อข้าวหม้อแกงลุง
รูปภาพค่ะ
จุด
ภาพ
PDF
อะไร
ฮะ
เป็นนามสกุลรูปภาพใช่ไหมคะ
พุทธข้าว หม้อแกงลิง
ถ้านักเรียนตอบรูปภาพ
ทำไมต้นมะขามมาแกงลิงทำไม
นักเรียนก็คลิกที่คำว่าอะไรคะ
รูปภาพ
มันเป็นพืช
รูป
รูปภาพ
เอ้ยมันเป็น
ภาพ
นั่นเองนะคะ
อืม
ใครรู้จักหม้อข้าวหม้อแกงลิงบ้างลูก ใครรู้จักหม้อข้าวหม้อแกงลิงบ้าง
เคย
ใครรู้จัก
เอ้ย
ตอบ
คุณครูมีรูปภาพประกอบเผื่อนักเรียนไม่รู้จักนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่หม้อที่เราไปไว้ใส่ต้มผัดแกงลูกเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่
วันน่าจะไม่แบบ
เป็นพืชกินสัตว์นะคะนักเรียนคิดว่าเขากินสัตว์ได้ยังไง
ใช่โอ
มีไว้
นะคะ
รู้จักอยู่อ่ะ
นักเรียนจะสงสัยว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงมันกิน
หนูต้นมะขามมาแกง
สัตว์ได้ยังไงใช่ไหมคะ พอดีว่าที่เป็นรูป
ก็ไม่ ตาตะวัน
ย่อยไง
กลวยลงมาลูก
น้ำย่อย
แมลงจะตกลงไปนะคะ
ของม้าเหรอ
แมลงจะตกลงไปจากตรงนี้
น้ำย่อย
ของม้าเหรอ
ใช่แล้วแล้วข้างในก็จะมีสารที่เหนียวเหนียวย่อยแมลงอยู่นั่นเองนะคะเขาก็เลยเป็นพืชกินสัตว์นะคะ
ตรงนี้ออก
ไปต่อ
ไหนแล้วทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
อะไร
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ถ้านักเรียนกดตอบแล้วอาจจะเจอโฆษณาสักเล็กน้อยนะคะ
นี่มีคนพิมพ์มั่วๆอยู่ตรงนี้นี่
ใครไปพิมพ์อ่ะ
นักเรียนสามารถกดข้ามไปได้ลูกกดข้ามโฆษณ
ไม่รู้
คนอื่นจะมาพิมพ์ได้ไง
า
แม่
เอามาเร็ว
ด้วยการที่กดตรงนี้ก็ได้
หายไปไหน
ๆน้องกิน
นะคะ หรือนักเรียนจะปล่อยให้โฆษณามันเลื่อน
น้อยจริง
เป็นบ้าแล้วลูก
ไปเอง ใครลืมปิดไมค์ลูกนักเรียนเปิดไมค์ทำไม
ดูให้ไวก่อน
นักเรียนเปิดไมค์แล้วนักเรียนคุยกันนะลูก ไปต่อนะคะ พอนักเรียนมาถึงหน้านี้นะคะนักเรียนมาถึงหน้านี้แล้วให้นักเรียนกดคำนี้ลูก ถ้าข้อไหนที่นักเรียนทำผิดนะคะเขาระบบเนี่ยเกมอาจจะย้อนให้นักเรียนกลับไปทำนะคะให้ถูกต้องนะคะ กดสีเขียวนะลูกกดสีเขียวเราจะสามารถย้อนกลับไปทำได้นะคะ ต่อไป นักเรียนก็ย้อนกลับไปแก้ข้อที่นักเรียนทำผิดนะคะ ตอบให้มันถูกต้อง สุดท้ายหน้าสุดท้ายนักเรียนก็จะได้รางวัลลูก เป็น คะแนนตรงนี้นะคะ แต่หน้าจอของคุณครู หน้าจอของคุณครูจะไล่เลยว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม
คุณครูคะเล่นเกมได้ยังคะ
ยังลูกยังเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปนะคะ คุณครูจะบอกว่านักเรียนเข้าไปเล่นแล้วระบบจะแจ้งมาที่ครูว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ
ไม่ผมเล่นเกมพละ
นักเรียนพร้อมจะไปเล่นเกมหรือยังลูก
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
อ่า เอานะคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
พร้อมแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อม
เล่นเลยค่ะเล่นเลย
แล้ว
แล้ว
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อม พร้อมแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะ
เฮ็ด
ปิดไมค์ก่อน นะคะ ปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะปิดห้องซูมห้องนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณครูก็จะส่งลิงก์ให้ เพราะว่าบางคนมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเดี๋ยวเข้าไม่เป็นลูกเข้าออกไลน์ไม่เป็นนะคะ นักเรียนออกจากห้องนี้ไปแล้ว นักเรียนไปเข้าไลน์นะคะ กดที่ลิงก์เกมที่คุณครูจะส่งให้นะคะ แล้วก็ ใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองใส่ชื่อเล่นแล้วก็ห้องของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็กดสตาร์ทรอคุณครูนะคะ เข้าใจไหมคะ
ครับ
ถ้าเล่นเกมเสร็จแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ
เล่นเกมเสร็จแล้วเข้าห้องซูมเหมือนเดิมนะคะ
เข้าใจครับ
ได้ยินไหมคะ เล่นเกมเสร็จแล้วเรากลับมาเจอที่ห้องซูมเหมือนเดิม
ได้ยินครับ
รับทราบนะคะ
โอเค ครู
โอเค อย่าลืมว่าเล่นเกมเสร็จแล้วกลับมาเจอกันที่ห้องซูมนะ
ทราบค่ะ
โอเคครับ
คะ โอเ
โอเ
โอ
ค
ค
เค